สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกคนนะครับก็อยู่กับผมช่องไอ้ดำซิ่งด่วนเร็วครับเนี่ย นี่ก็พามาดูตรงนี้ครับ เห็นปุ่มนะครับพี่น้องนะ เอามาซอยใส่รถดำนะครับเนี่ย ไปชมกันครับ นี่ครับ ข้าวสวยนะพี่น้องนะ นี่ครับดูรอยครับเกือบติดครับพี่น้องนะ เล่นโคลนเลย
ก็กินข้าวก่อนไหม
ไม่ดูบอกว่าเกี่ยวให้เสร็จก่อนแล้วค่อยกิน
กว่าลุงจะทำเสร็จน่ะ ไม่นั่งรอตั้งนานกว่าลุงจะทำเสร็จ
อินเพิ่งมาจากไอ้นั่น อะไร
แล้วพวกนี้ล่ะเขาหิวข้าวกันยัง
ฮะ
เขาหิวข้าวยัง
ไม่รู้ตัวบอกว่าเกี่ยวข้าวออกเกี่ยวข้าวให้เสร็จแล้วค่อยกินก็ได้ มั้ง
ผมก็หิว
ก็ไปกลัวนั่นไงเดี๋ยวออกไม่ได้ทำไง โอ้ อุ้มหนึ่งเยอะอยู่นะ อุ้มหนึ่งก็เยอะอยู่ ได้ไหมเนี่ยสองอุ้มเต็มนี่ไหมเสมอไหม เสมอเนี่ย ดูครับข้าว สวยนะพี่น้องนะ สวยมากครับเนี่ย
แล้วมาที่ไหนกัน
อันนี้รถมาจากสุรินทร์ครับเนี่ย อำเภอพนมดงรักนะพี่น้องนะ มาเกี่ยวไกลเหมือนกันครับเนี่ย ไกลมากครับ ดูครับพี่น้องนะ เอามาถ่ายสายรถดำครับ นี่ครับสทครับดูครับสทยืนสั่งการนะพี่น้องนะ นี่ก็ เต็มหมดอุ้มแล้วนะพี่น้องนะ น่าจะหมดแล้วครับเนี่ย ดูครับ เดี๋ยวได้ไวจริงๆนะพี่น้องนะ ดูครับ ไปแล้ว นี่ครับ น่าจะเดินไปจอดข้างนอกกันนะ ตรงๆ เด้อ เดี๋ยวล้อตกเด้อ ไปครับ นี่ครับ ทางเขาทำคอนกรีตยังไม่เสร็จเลยนะพี่น้องนะ นี่ครับ รถปูนก็อยู่ฝั่งโน้นครับนะ กำลังเทปูนครับ อันนี้มันแห้งแล้วนะพี่น้องนะ นี่ขับอย่างซิ่งเลยครับเนี่ย ขึ้นคันนามาหัวทิ่มเลยครับพี่น้อง แม่งขับไม่หยุดเลยครับ ขับโคตรแรงเลยครับ ขับอย่างแรงเลยครับ ไปแล้วพี่น้องนะ ดูครับ ครับผม ไปแล้ว เอาไว้หน้ารถผมก็ได้ ดูครับ ขึ้นคันนาแล้วนะพี่น้องนะ นี่ก็จะไปเกี่ยวต่อนะพี่น้องนะ ดูครับ โอ้โห โหดจัดครับพี่น้อง ไปก็แรงดูครับ โอ้โห ขับได้โหดจริงๆ ครับเลย โหดมันฮานะพี่น้องนะ ไปไหน เดี๋ยวไป กำลังไป เดี๋ยวเราไปรอดูตอนหน้างานนะพี่น้องนะ ดูครับ นี่ครับ อันนี้ก็เขาเทจนแห้งแล้วพี่น้องนะ อันนี้รถปูนก็ถอยมาครับนี่ ถอยยาวมาเลยครับนี่ เขาถอยปีนคร่อมมานะพี่น้องนะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ช่องไอ้ดำซิ่งดินด่วนนะครับ ลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ